นะครับ ก็วอนขอ
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่เองนั่นนะ
ชาวนครและใกล้เคียงไปสนับสนุนอุดหนุนกัน
จะมีไม่นะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่เคยโคจรหมุนไป
ก็แล้วกันนะครับ ไม่อยากให้ร้านเขาปิดตัวอยากให้กู้เมืองนครกันไปยาวๆ แต่ถ้าจำเป็น
ไหนเลย
ขาดทุนยาวหลายปีเกินไปก็คงไม่ไหวนะครับทุนเก่าหมด
ไม่เคยรักฉัน ดาวของฉันเธอว่าห่างกัน
ทุนใหม่ก็ไม่มีมาเติม นะก็ไปสนับสนุน
ลิบๆเอาเพลงอื่นมา
ป๋าจิมมี่กันด้วยกันเลยกันนะครับ
จำ เนื้อร้องไม่ได้ละ
โอเคนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจอยากจะ
จากนาที ที่เธอ
หยิบมาฝากคุณผู้ฟังก็คือ
บอกลาจากฉันไป
เรื่องการเลือกตั้งนะฮะในวันที่ 8 กุมภาพันธ์
เพราะอะไรเหตุใด
ก็มีบัตรอยู่2ใบหนึ่งก็คือการเลือกตั้งนะครับทางการเมืองสสนะครับ
ไม่เข้าใจ ยังต้องมา ทิ้งกัน อยากจะดึง
แล้วก็อีก
แรงเธอ
ส่วนหนึ่งก็คือการ
กอดเธอให้เนิ่นนาน
ลงมติ นะครับให้ มีการลงมติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เพื่อให้ความทรงจำของวันวาน
ว่าจะแก้หรือไม่แก้นะครับ
ทำให้เราได้กลับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจ
มารักกัน
นะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนยังไม่รู้เลยนะครับว่า
ไม่ให้เธอไป ต้องเสียอะไรแค่ไหนไงเท่าไร
ไอ้ที่จะแก้คุณจะแก้ไปทางไหน ใช่ไหมไม่รู้ และที่บอกว่าจะให้แก้อ้าวแล้วทำไมต้องแก้ล่ะ
เสียเธอไป ไม่รู้จะทนอ้างว้างได้นานเท่าไร
ไอ้ของเก่ามันไม่ดียังไงล่ะถึงต้องแก้นะครับแล้วพอแก้เนี่ยมันแก้แย่กว่าเดิมหรือแก้ให้ดีกว่าเดิม
ไม่ให้เธอไป บอกฉันสักคำแค่ไหนที่เธอต้องการ
ผมว่าทุกคนนะ ทุกคนไม่
ฉันจะทำ
รู้ว่าจะแก้ไปทางไหน
เพื่อขอให้เธอเปลี่ยนใจแค่เพียงเธอไม่ไป
ไม่รู้ว่าจะแก้ไปทางไหน เพราะว่าผมอ่านเอกสารจากกกต.เอง
รักใคร
ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไปทางไหน
ไม่หวังอะไร
หลายคนคงได้รับกันแล้วนะครับช่วงนี้กกต.ก็ส่ง
ให้ใจทั้งใจ ของเธอ
เรื่องของการลงประชามติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับเขาสรุปข้อดีข้อเสียแบบกว้างๆหรือแบบที่
มีฉัน ก็รู้ดีวันนี้สาย เกินไป ฮูฮู ฮูฮู
ดึงอะไรอ่ะเขาเรียกว่า
สวัสดีครับทักครับ
โน้มน้าวหรือชี้นำด้วยหรือไม่แน่ใจนะบางทีผมตีความหมายบางทีเนี่ย
16:38 นาทีสวัสดีวิถีกล้องสดหน้าไม่สดนะคะหน้าเมคอัพ
เหมือนกับว่า
เมคอัพจ้ะวันนี้ไม่กรีด
กกต. จะ โน้มน้าวหรือชี้นำให้
ขนตาจริงขนคิ้วจริง ลิปสติก
ควรจะ
blush on
ลงประชามติแบบไหนด้วยซ้ำไปถ้าเราตีความตีไปตีความกลับไปกลับมาเนี่ยนะครับ
จมูกจริง จมูกชมพู่ จมูกแบบนี้จมูกจริงแหละถ้าจมูกทำมันก็จะเป็นแบบ
แต่เขาบอกอย่างนี้เขาบอกข้อดี
จมูกแม่มดอะนะ
ข้อหนึ่งก็คือประชาชนมีส่วนร่วม
ให้หมอเป็นแม่มดแค่ในนิสัยพออย่าให้เป็นจมูกแม่มดอีกแต่หมอชอบแม่มดนะ
ในระบอบประชาธิปไตยมากขึ้น
หมอเป็นคนชอบแม่มดหมายความว่า
ในระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง
จะพูดยังไงดีอะหมอเชื่ออะไรที่เกี่ยวกับเมจิก
คือเขานักการเมืองเขาอ้างว่า
เวทมนต์กระทรวงเวทมนต์ทั้งหลายแล้วก็
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ใช้อยู่เนี่ย แก้โดยยุคคุณประยุทธ์ไง
อะไรที่ ไม่ได้มองเห็นด้วยตาเนื้อแล้วก็แม่มดเป
นายกประยุทธ์ เพราะฉะนั้นนายกประยุทธ์นี่ปฏิวัติเข้ามาเพราะฉะนั้นไม่เป็นประชาธิปไตย
็นชีวจิตหนึ่งที่หมอมองว่าเขามีความ unique style อะเหมือนชุดเขาเคยซื้อสติกเกอร์แม่มดด้วยนะ
เขาบอกว่าอย่างนั้น เขาบอกว่านี่แหละ มันไม่เป็นประชาธิปไตยคุณต้องให้สสเป็นคนแก้
ในไลน์อะเพราะชอบเป็นการส่วนตัวคือชอบเหมือน Snow White
ท่านจะเอาอย่างไง
ชอบ Snow White
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งที่ว่าข้อดีเป็นประชาธิปไตยจริงๆ
Snow White ที่ กำลังทานแอปเปิลอะ
ข้อสองเนื้อหาสมบูรณ์และสอดคล้องทั้งฉบับ
แล้วก็ ชอบหนูน้อยหมวกแดง
ข้อนี้ข้อดี
ชอบอะไรที่ไอ้นี้ด้วยไอ้ผ้าโพกที่
ถ้าได้แก้เนี่ยก็มันสอดคล้องกันหมดแหละนะค ครับ
ที่เห็นไหมที่เขาโพกแล้วเหมือนกับ
ถ้า คิดไม่ดีก็รอดตัวไปหมดแหละ
ยุค 80น่ะ ช
<laughs> ถ้าคิดดี
อบอะไร เวนี้แต่บ้านเรา
ก็ได้ประโยชน์กันหมดแหละอะไรประมาณนี้
แม่เงามาหอไม่ได้มันร้อนมันโซฮอตวันนี้
ทีนี้ข้อเสียของ รัฐธรรมนูญ
บ้านสวนดอกชบา 31เริ่มร้อนละอุไมเกรนขึ้นค่ะสวัสดีมีสุขนะทุกคนเป็นไงกันบ้าง
ฉบับนี้เนี่ย นะครับก็คือหนึ่ง ขัดแย้งทางการเมือง มากขึ้นเนื่องจากว่า
เมาท์ทูเมาท์ วันนี้ก็ไปทานราดหน้ามาเดี๋ยวมื้อเย็นทานแกงจืดซื้อมาจะไม่ทำละ
ไอ้ แก้ไข ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ
ชีวิตสันโดษก็ทำ
ขอบเขตมันไม่มีจำกัด
นานๆครั้งเพราะว่าคำนวณและ
แล้วก็
ทำกับซื้ออะซื้อมัน save มากกว่าแล้วก็เวลาหมอทำหมอแกงสักหม้อแกงจืดสักหม้อผัดเลย
ทำให้มีความขัดแย้ง ในการโต้แย้งเปิดกว้างทางความคิด
อุ่นกันจนเหนื่อยอะมันเหนื่อยเกินไปบางทีซื้อแกงถุงอะค่ะ
เลย ทำให้การเมืองเนี่ย มีโอกาสที่จะขัดแย้ง
ซื้อไม่ได้เยอะเลยบางทีอุ่น 3วันนะขนาดซื้ออะเพราะฉะนั้นทำอะปั๊บโปรเจกต์ได้เลยเพราะ
มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เราก็ไม่ได้ทานได้เยอะขนาดนั้นเพราะชีวิตหมอหมอไม่ค่อยเน้นข้าว
ซึ่งมันต่างจาก การแก้รายมาตราเนี่ยนี่ก็บอกว่าข้อเสียก็คือทำให้นักการเมืองทะเลาะกัน
เน้นของจุบจิบของทานเล่นติดขนมเป็นเด็กติดขนมเป็นคนติดขนมไม่เด็กแล้วแหละ
<laughs> สุดท้าย
เนาะ
ก็มีปัญหากันอีกนะฮะในรัฐบาลประมาณนั้นนี่ข้อเสีย
ไม่เด็กแล้ว ก็ แต่เป็นคนก็ไม่ได้อยากร่วงโรยตามกาลเวลาต้องบอกอย่างนี้คือหมอเป็นคนชอบแฟชั่นรักสวยรักงาม
ข้อเสียที่สองก็บอกมันสิ้นเปลืองงบประมาณ เขาบอกว่าปีก่อนนี่ที่แก้ครั้งก่อนเนี่ย
หมอก็จะเป็นอะไรที่
ใช้ในการแก้เนี่ยนับพันล้านทีเดียวนะครับ
ตามภาษาหมออะ อันเนี้ยเข็มกลัด
โดยเฉพาะในเรื่องของการร่างการอะไรเนี่ยการร่างเนี่ยประมาณ 112ล้านบาทเศษ
เสื้อ ทำเป็นต่างหูมันอยู่ที่เราดีไซน์นะแล้วก็รักต่างหูคู่นี้มาก
แล้วกว่าจะลงมติกว่าจะทำโน่นนี่นั่นคณะกรรมาธิการทั้งหลายแหล่
ต่างหูคู่นี้ 10กว่าปีแล้วค่ะ 11ปี หนักมากนะถ่วงไว้ไม่ให้หูเบา
นับพันล้านนะในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ละครั้งเนี่ย
เขาบอกว่าอย่าหูเบานะคนเรานะคะเช็คดวงกับหมอบ้านเขียว ID BIPYW88
นี่คือข้อเสียแต่ว่า พอฟัง หรืออ่านตามเอกสารของกกต.เนี่ยส่วนมาก
นะคะ ทักไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทางนั้นแล้วก็เปิดสนทนาธรรมเช่าองค์วัตถุมงคล
ก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ ผมเลยไปตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ย
วัดเช่าองค์ วัตถุมงคลเทพเจ้าก็ทางนั้นมีฝ่ายเยอะมาก
นี่นะมัน
แล้วก็จะไม่จี้ออกว่ามันคือเศษบุญเศษกรรมก็ปล่อยไปตามวาระ
ไม่รู้ว่า มันแก้เพื่ออะไร แก้แล้วได้อะไร
หมอไม่อินกับการทำศัลยกรรมและชีวิตที่เกิดมาทั้งหมดบนกายเนื้อนี้ไม่เคยทำอะไร
นะครับ ท่านก็ไปคิดต่อกันเลยกันนะครับ
แม้กระทั่งทำให้ตัวขาวยังไม่ทำเลย
ผมมองว่าการแก้รัฐธรรมนูญใน
จงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีและเราจะอยู่กับ
ครั้งนี้เนี่ยนะครับ
อะไรเหล่านี้ได้อย่างสง่างามนะคะไปละบ๊ายบาย
ถ้าท่านไม่แน่ใจจริงเนี่ยผมว่านะก็
สวัสดีวิถีแม่หมอใบปลิว
อย่างผมเนี่ย ผมไม่มั่นใจอ่ะผมก็เอาแบบเดิมก่อนดีกว่า
สวัสดีวิถีแม่หมอสายติชีวิตมีดีไซน์เป็นคนติสที่รักแฟชั่นแล้วก็รักสันโดษจ้ะไปละบ๊ายบาย
เพราะแบบเดิมเนี่ยผมมองว่า ในยุคท่านประยุทธ์และก็มีท่าน